มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อสนองตอบเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์มีพันธกิจเพื่อจัดการศึกษามุ่งเน้นวิชาชีพ บนพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์นวัตกรรม สู่การผลิตและการบริการที่สร้างมูลค่าให้แก่ประเทศ บริการงานวิชาการและการศึกษา เพื่อการมีอาชีพ ทำนุบำรุงศาสนา ศิลปวัฒนธรรม คุณธรรมจริยธรรม และรักษาสิ่งแวดล้อม ด้านการจัดการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ประกอบด้วยพื้นที่และวิทยาเขตดังนี้ พื้นที่เพาะช่าง เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยเพาะช่าง ซึ่งแต่เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนเพาะช่าง ซึ่งเป็นนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก จากอดีตจนถึงปัจจุบันมีอายุมากกว่า เก้าสิบหก ปี เป็นสถาบันการศึกษาด้านศิลปะและหัตถกรรม ตามพระราชดำริและพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่จะทำนุบำรุง ศิลปะการช่างไทยให้คงไว้สืบไปไม่ให้เสื่อมสูญ เป็นสถาบันการศึกษาด้านศิลปกรรมแห่งแรกของประเทศไทย รวมถึงเป็นผู้นำด้านการจัดการศึกษาศิลปะและหัตถกรรมของประเทศเป็นที่รู้จักกันทั่วไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปัจจุบันวิทยาลัยเพาะช่างจัดการศึกษาในระดับปริญญาตรีหลักสูตร สี่ ปี ทั้งภาคปกติและภาคสมทบ รวมทั้งหมด สี่ กลุ่มวิชาคือ ศิลปะประจำชาติ ศิลปะหัตถกรรม วิจิตรศิลป์ และการออกแบบ ปัจจุบันวิทยาลัยเพาะช่างมีศิษย์เก่าที่เป็นศิลปินแห่งชาติจำนวน ยี่สิบหก คน พื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิเดิมทีเรียกว่าโรงเรียนวัดบพิตรพิมุขหรือโรงเรียนวัดเชิงเลนจัดตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด รวมอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ซึ่งมีประวัติและชื่อเสียงอันยาวนานในด้านภาษา อาทิภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และภาษาอังกฤษ และในสายบริหารธุรกิจมีความเชี่ยวชาญและความเป็นเลิศด้านการบัญชี การจัดการทั่วไป ปัจจุบันพื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิได้จัดตั้งคณะขึ้นสองคณะเพื่อจัดการเรียนการสอน ได้แก่ศิลปศาสตร์ และคณะบริหารธุรกิจ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ได้สร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเข้าสู่แวดวงธุรกิจเป็นจำนวนมาก วิทยาเขตวังไกลกังวล จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ณ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เหตุผลสำคัญของการจัดตั้ง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี เนื่องในสุภดิถีทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา และอันเนื่องมาจากการเกิดวาตภัยพายุไต้ฝุ่นเก ในบริเวณสามจังหวัดภาคใต้ ได้แก่ ชุมพร ระนอง และประจวบคีรีขันธ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันวิทยาเขตวังไกลกังวล ได้จัดตั้งคณะขึ้นสองคณะ ได้แก่คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี โดยมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเน้นการเรียนรู้และปฏิบัติได้จริง เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และคุณภาพชีวิตที่ดีของสังคม ด้วยหลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต นอกจากนี้ คณะได้จัดตั้งสาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ที่ผลิตบัณฑิตด้านการสื่อสารมวลชน เป็นบัณฑิตที่ปฏิบัติงานได้จริง และที่เพียบพร้อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย เทียบเท่าสถานีโทรทัศน์ และหน่วยงานด้านสื่อสารมวลชน และคณะอุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยว จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางของธุรกิจการบริการการโรงแรมและการท่องเที่ยว ด้วยเงินลงทุนมากกว่า สามร้อย ล้าน เพื่อเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติการเรียนการสอน การโรงแรมและการท่องเที่ยว ให้กับนักศึกษาเทียบเท่าโรงแรมชั้นนำทั่วไป พื้นที่ศาลายาเป็นสถานที่ตั้งของสำนักงานอธิการบดี คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และการออกแบบ ที่พร้อมด้วยเครื่องมืออุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย และห้องปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นภายใน เพื่อจัดการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษา ผลิตงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์ และส่งเสริมการแข่งขันในภาคธุรกิจ ได้แก่ วิทยาลัยพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนรัตนโกสินทร์ วิทยาลัยบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการราชมงคลรัตนโกสินทร์ เพื่อให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีคุณภาพ มหาวิทยาลัยยังมีหน่วยงานสนับสนุนการเรียนการสอน อาทิ สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ดังนั้นพื้นที่ศาลายาจึงเป็นหน่วยงานกลางที่ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนในแต่ละพื้นที่ โดยมีการลงทุนในสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่เทคโนโลยีสารสนเทศ ไร้สายครอบคลุมทั้งมหาวิทยาลัย เพื่อก้าวสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศต่อไป
ด้วยชื่อเสียงเกียรติภูมิและความเข้มแข็งทางวิชาการ ในด้านศิลปะ เทคโนโลยี และการบริหารจัดการ ที่มีมาแต่ในอดีตสืบเนื่องจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งความพร้อมในเรื่องอาคาร สถานที่ ห้องปฏิบัติการ ครุภัณฑ์ และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่ทันสมัย ตลอดจนครูอาจารย์ที่ใฝ่รู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จึงเป็นอันมั่นใจได้ว่า มหาวิทยาลัยจะสามารถพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา ทั้งความรู้ ความสามารถ และความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ เพื่อเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าของประเทศชาติต่อไป